สำหรับตอนนี้ไป ก็จะขอพูดสรุป ในความการปฏิบัติเพื่อพระอนาคามีมรรคเพื่อถึงความพระอนาคามีผล ในสำหรับพระอนาคามีตัดสัญญาสอง คือกามฉันทะกับปฏิฆะ กามฉันทะเราใช้สมถะควบด้วยกายคตานุสติ และสุภกรรมฐาน ให้เกิดเป็นนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย ในรูปร่างของคนและสัตว์และวัตถุ โดยใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริง ว่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ไม่มีร่างกายของคนและสัตว์หรือวัตถุประเภทใด ที่จะมีความสะอาดสวยสดงดงามมีการทรงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรก มีมูตรการีคือมูตรคูดเต็มไปหมดมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมด พิจารณากรรมฐานกองนี้ให้เกิดเป็นนิพพิทาญาณคือใช้อารมณ์จิตให้เข้มแข็ง คือการใช้อารมณ์จิตให้เข้มแข็งนั้นไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาปีทรงฌาน การอย่างนั้นเป็นการฝึกเพื่อจิตทรงตัว อารมณ์จิตที่เข้มแข็งจริงๆก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ามีสภาพตามที่กล่าวมาแล้ว และนอกจากนั้นถ้าพิจารณากองนี้ก็พิจารณาไปด้วยว่ารูปของคนและสัตว์ ที่เราเรียกกันว่าขันธ์ห้า นอกจากว่ามันจะมีการสกปรกแล้วก็จะมีความไม่เที่ยงคือมีความเสื่อมไปเป็นปกติ ในที่สุดมันก็ถึงการสลายตัว ถ้าเราเอาจิตไปยึดถือในกามารมณ์หรือกามฉันทะ พอใจในความสวย ของรูปพอใจในความหอมของกลิ่น พอใจในเสียงเพราะความเพราะของเสียง พอใจในรสความอร่อยของการสัมผัส อย่างนี้เป็นต้น ก็ชื่อว่าเราโง่เกินไป ไม่ได้พิจารณาหาความเป็นจริง รู้แล้วว่าทั้งหมดนี้รูปเสียงกลิ่นรสหรือสัมผัสก็ดี มีความสกปรกน่าสะอิดสะเอียน แล้วก็นอกจากนั้นก็มีการทำลายตัวเองอยู่เป็นปกติไม่มีการทรงตัว สำหรับปฏิฆะแล้วก็ใช้พรหมวิหารสี่ ให้เข้าถึงจุดเป็นจับระดับอภัยทานนี่เป็นเรื่องของสกิทาคามี สำหรับอนาคามีไม่ทำให้ปฏิฆะเกิดขึ้นเลย คำว่าปฏิฆะนี่การกระทบกระทั่งอารมณ์ของจิต ถ้าจะกล่าวไปทียังก็ไม่ถึงกับผูกโกรธถ้าโกรธจัดแล้วไม่ถึงกับความผูกโกรธเข้าไว้ เพียงว่ากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีสำหรับเราซึ่งเป็นพระอนาคามี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีความรู้สึกอยู่ ว่าถ้อยคำของคน และจริยาของคนไม่ได้สร้างความดีแล้วก็สร้างความเลวให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะดีหรือว่าเราจะเลวมันอยู่ที่การปฏิบัติของตัวเราโดยเฉพาะ ฉะนั้นถ้อยคำของบุคคลต่างๆที่จะชมก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่สนใจ เราไม่เป็นทาสของการนินทาและสรรเสริญ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก โดยมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างความเร่าร้อนในทางวาจาและทางกาย ให้เกิดขึ้นกับเราก็คนประเภทนี้เขาไม่มีอิสระในตัว มีปกติในความเป็นทาส อย่างนี้เราจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าคนพวกนี้เขาเป็นทาสเขาไม่ได้เป็นไทย คำว่าไทยก็หมายถึงอิสรภาพความอิสระของตัวเอง คำว่าทาสในที่นี้ก็เป็นทาสของกิเลสความเศร้าหมองของจิต ปล่อยให้จิตเขาสกปรกด้วยอำนาจของอกุศลกรรม เมื่อมีความเลวทรามหมุนไปด้วยอำนาจของตัณหา เมื่อจิตมีความเศร้าหมองด้วยอำนาจอกุศลกรรมจิตของดวงนั้นก็เป็นสภาวะที่จิตสกปรกและเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความโง่ ปราศจากความผ่องใสในการรู้จริง เหมือนกับในตาของเราที่ถูกเอาของดำเข้ามาโผก ย่อมไม่ทราบความเป็นจริงว่าอะไรดีอะไรชั่ว ฉะนั้นคนที่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานคือความยึดมั่นคิดว่าตัวจะไม่ตาย ตัวจะไม่แก่คิดว่าความชั่วที่ทำไปมันเป็นผลของความดีเป็นผลของความสุข แต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นผลทำให้เกิดความเร่าร้อนเกิดขึ้นภายหลัง คนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ในเมื่อเขาทำชั่วขึ้นมาแทนที่เราจะโกรธ กลับมีความเมตตาว่าน่าเสียดาย ที่คนประเภทนี้กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ก็แสนลำบาก เขายอมแต่เกียรติแต่กายขึ้นมาจากนรกจากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นอสุรกายจากอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าจะมาเป็นสัตว์เดรัจฉานได้มาเป็นคนก็แสนจะยากแสนยาก พอเกิดขึ้นมาเป็นคนได้แล้วกลับมาสร้างความชั่ว ไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมจิต คิดไว้แต่ในด้านอิจฉาริษยาบุคคลอื่นหวังทำลายบุคคลอื่น ให้เสื่อมจากความดี คนประเภทนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีความชั่วล้นจากใจเข้ามาถึงกายและวาจา ถ้าจะเทียบกันกับเราซึ่งทรงจิตอยู่ระดับในความดี ก็ไปอันว่าคนประเภทนี้ถ้าจะเปรียบกันไป จะเปรียบกับสัตว์เดรัจฉานกับคนก็ยังเท่าไม่ได้ เพราะสภาวะที่เขาทำมันเป็นสภาวะของสัตว์นรก เราไม่ถือโทษโกรธเขา เราไม่คิดจะทำร้ายเขา เราไม่คิดจะโต้ตอบเขา แทนที่เราจะคิดอย่างนั้นเรากลับสงสาร ว่าเขาจะโง่เง่าเต่าตุนอะไรอย่างนี้ มาเป็นคนได้นิดเดียวใช้เวลาไม่กี่ปีก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลงไปสู่นรกใหม่ นี่ทำกำลังใจของเราให้เกิดความรู้สึก แทนที่จะโกรธกับคนมีความเมตตาปราณี กับมีสงสารถ้าโอกาสมีก็หวังจะเกื้อกูลให้มีความสุข แล้วเราจะไม่อิจฉาริษยาเขาถ้าเขาจะได้ดี เรายินดีด้วย เราไม่ซ้ำเติมเมื่อเขาทำความชั่ว คือเขาทำความชั่วแล้วแทนที่เราจะยั่วเขาชั่วมากขึ้นเราเฉยเสีย เพราะเราไม่ยอมรับเพราะเราไม่รับนี่ปล่อยมันไป นี่เรียกว่าพระอนาคามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เป็นผู้หนักอยู่ในอธิจิตสิกขา หมายความว่ามีอารมณ์ทรงตัว อธิจิตสิกขานี่ต้นอย่าลืมเพราะเราพูดกันอยู่เสมอ ก็ได้แก่มีสมาธิมั่นคง สมาธิมั่นคงนั้นไม่ใช่ในยามที่เราจะไปนั่งสมาธิหลับตากำหนดรู้เฉพาะ ให้จิตมันทรงตัวอย่างนี้เป็นอารมณ์ ขณะใดที่มีความรู้สึกอยู่ เรารังเกียจในรูปของคนและสัตว์ รังเกียจในเสียงของคนและสัตว์ รังเกียจในกลิ่นต่างๆรังเกียจในรส รังเกียจในการสัมผัส จิตไม่มั่วสุมในกามารมณ์ ทั้งนี้เห็นว่ากามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ กามารมณ์เป็นปัจจัยของความสกปรกโสมมเป็นของน่าเกลียด กามารมณ์เป็นเครื่องถ่วงให้เราเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลา เราจะมีแต่ความลำบากยากแค้นเราจะหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ใจคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ สิ่งที่เราจะพึงหวังนั่นก็คือพระนิพพาน ตั้งใจไว้ว่าเราพยายามทำลายกามารมณ์ไม่เกิดขึ้นกับจิตของเรา ก็เพื่อเป็นการสร้างความเบาให้เข้าถึงพระนิพพาน เราไม่ยอมรับคำนินทาและสรรเสริญใดๆที่มีอารมณ์มากระทบจิต พระอนาคามีนี้ไม่ทำให้จิตโกรธ ว่าคำว่าโกรธไม่มี แต่เพียงว่าอารมณ์ใดๆเข้ามากระทบปั๊บให้มันร่วงหล่นไปทันทีจิตไม่หวั่นไหวไปตามนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจำถ้อยคำขององค์สมเด็จพระภควัน ที่สุปิยปริพาชกกำนันทมานพ ลุงกับหลานมีความค่ามีความเห็นเป็นข้าศึกซึ่งกันและกัน สำหรับท่านลุงนินทาพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ตลอดคืนยังรุ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเห็นว่าองค์สมเด็จพระชินวร และบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีความสงบเสงี่ยมน่ารักน่าเคารพ แต่บรรดาลูกศิษย์ของตนเกลื่อนกลนแสดงการลุกลี้ลุกลน เล่นหัวกันหยอกล้อกันไม่มีการสำรวม แทนที่เขาจะเห็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ กลับมีอารมณ์อิจฉาริษยาพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เป็นอันว่า เขาก็เลยนั่งนินทาพระพุทธเจ้าด้วย นั่งนินทาพระสงฆ์ด้วยตลอดคืน สำหรับนันทมานพผู้เป็นหลานชาย กลับมีคติเห็นพ่อเห็นตรงกันข้ามกับท่านหลวง เห็นว่าพระพุทธเจ้าดีเห็นว่าพระสงฆ์ดีมีระเบียบเรียบร้อยดี กลับนั่งสรรเสริญองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาตลอดวันตลอดคืนเหมือนกัน ลุงนินทาพระรัตนตรัย หลานสรรเสริญพระรัตนตรัย อยู่ในที่เดียวกัน คนสองคนมีถ้อยคำเป็นข้าศึกซึ่งกันและกัน เมื่อในตอนเช้าบรรดาพระสงฆ์ไปบิณฑบาตทราบข่าว จึงเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระพักวันกราบทูลให้ทรงทราบ ตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้แสดงพระธรรมเทศนาณบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายนินทาประสังสาเป็นโลกธรรมดา ท่านถือว่าเป็นธรรมดาของโลก คนที่เกิดมาในโลกทั้งหมดจะพ้นการนินทาไม่มี ตามพระบาลีว่าตติโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนั้นสรรเสริญและคำนินทา เราจะไม่ชั่วในเมื่อเราทำความดีมีชาวบ้านเขานินทาเราก็จะไม่ชั่วไปตามคำเขาว่า ถ้าเราเลวเขาจะสรรเสริญเราเพียงใดก็ดี เราก็จะไม่เลวไปตามเขาเราก็จะไม่ดีไปตามคำสรรเสริญนั้น ขอเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทาและสรรเสริญ ถือว่าธรรมดาของสัตว์ที่เกิดมาในโลกต้องมีสภาวะกระทบกระทั่งแบบนี้ทั้งหมด และองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ทรงแนะนำให้บรรดาภิกษุทั้งหลายทรงอารมณ์จิตไม่ยอมรับถ้อยคำทั้งสองประการ ทั้งคำนินทาและสรรเสริญ คำว่าไม่ยอมรับก็คือไม่สนใจ นินทาก็ช่างสรรเสริญก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเข้าไว้ นี่เป็นอันว่าเราเพ่งในด้านเห็นว่าคนอื่นเขาเลว รวมความว่าเราจะไม่ยอมเอาทองเข้าไปเสียดสีกับอุจจาระ ที่ว่าพุทธิโบราณบอกว่าไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกเกลือเอาเนื้อไปแลกหนัง พิมเสนค่ามันสูงกว่าเกลือ เนื้อค่ามันสูงกว่าหนัง นี่เมื่อเราทรงอารมณ์จิตในด้านความดีเห็นคนอื่นเขาทำความชั่ว เราก็ปล่อยให้เขาชั่วไปแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วย ในขณะที่เราไม่ยอมชั่วด้วยในจิตเราก็ไม่สนใจในความชั่วของเขา เขาจะเต้นแรงเต้นกายเป็นประการใดเราก็คิดว่าเขาตั้งใจไปนรกก็ช่างเขาเถอะเราไม่ไปกับเขาใจเราสบาย นี่ต้องให้มีอารมณ์จิตสบายแบบนี้มีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าจิตของเราเป็นสุข เห็นความสวยสดงดงามของรูปโฉมนมพรรณต่างๆเห็นปั๊บความรู้สึกเกิดทันที ว่าสภาพของรูปนี้มันเป็นอสุภสัญญา ก็หมายความว่ามันเป็นของสกปรก ต้องมีสติสัมปชัญญะคุมตามปกติ แล้วก็ตัดอารมณ์คำว่าสวยสดงดงามออกได้จริงๆโดยพิจารณาเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่ของเราก็ตาม มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา มันไม่ได้เป็นทรัพย์สินของเรา มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีอำนาจที่จะควบคุมมัน ร่างกายของคนทุกคนต้องการความสะอาด พยายามชำระล้างร่างกายภายนอกคือผิว แต่และแล้วมันก็สกปรกไปในเหงื่อใคร มันชำระล้างกันตลอดวันแต่ถ้าว่าไอ้เหงื่อใครที่มันสกปรกที่มันมาจากไหน มันมาจากภายในของร่างกายเพราะในร่างกายเต็มไปส่วนสกปรกทั้งหมด หาอะไรสะอาดไม่ได้เลย นี่ทำความรู้สึกให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริง นอกจากสกปรกแล้วมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และมีความแปรปรวนเสื่อมไปไปทำกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดในเมื่อมันพัง เรายึดถือร่างกายของเราว่าเป็นเราเป็นของเราก็ดี ไปพยายามรักร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีในที่สุดร่างกายทั้งสองประเภทนี้ก็ไม่สามารถจะควบคุมไว้ได้ มันสลายตัวในที่สุดก็ไม่ใช่สมบัติของเราสักอย่างหนึ่ง เป็นอันว่ามันเป็นสมบัติของโลก จิตเป็นที่อาศัยเป็นผู้อาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้น ฉะนั้นเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็ได้อาศัยกันในการชำระจิต ถ้าจิตของเราสกปรกจะมีความหลงไหลใฝ่ฝัน ในรูปโฉมนมพรรณต่างๆเป็นต้นก็ดี จิตของเรายังรับทราบปฏิฆะความกระทบกระทั่งทางจิต ทั้งในด้านความดีคือความสรรเสริญ ในด้านความชั่วคือการนินทา ก็ชื่อว่าจิตของเราเลวมากเกินไป จิตใจของเราน้อมไปในอบายภูมินี่เราต้องพยายามรู้ตัวอยู่เสมอ พยายามประณามจิตของเราไว้ดูจิต ดูจิตของเราอย่าไปดูจิตของคนอื่น คนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พระทุกองค์เณรทุกองค์ เราพูดกันในตอนเย็นทุกวันว่ามีพรหมวิหารสี่ เว้นอคติสี่ ทรงอิทธิบาทสี่ นี่ถ้ามีพูดกันอย่างนี้อยู่ตลอดวันทุกวัน และยังมีอารมณ์เลวก็เป็นน่าเสียดายอย่างยิ่ง ว่าท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปสู่นรกใหม่ จึงต้องมีความรู้สึกใจประนามใจไว้เป็นปกติอย่าท่านนงตนว่าเป็นคนดี ถ้าเรารู้สึกว่าเราดีเมื่อไรก็จงทราบว่านั่นเราเลวมากเกินไปสำหรับที่คนอื่นเขาจะยอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดีอยู่บ้าง คำว่าดีอยู่บ้างไม่มีสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้คำว่ารู้สึกว่าตัวดีนี่มันเป็นมานะกิเลส แล้วมันก็แบกความชั่วเข้าไว้ทั้งหมด อมความชั่วเข้าไว้ทั้งหมด ประคับประคองความชั่วเข้าไว้ทั้งหมดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่มองตัวเลว มันก็รัดรึงเอาความเลวเข้าไว้เต็มใจเต็มอารมณ์ของใจ และเมื่อมีความรู้สึกว่าตัวเขาว่าดีและไม่มองความชั่วของตัว ก็เที่ยวเสียดสีชาวบ้านแคะไขชาวบ้านทำลายความสุขของชาวบ้าน และอาการอย่างนี้จึงทราบ ว่านี่กิเลสมันล้นใจมาถึงกายและวาจา เลวเกินพอดี และเมื่ออารมณ์จิตคิดมาได้แล้วก็จงภาวนาไว้ว่า นรกเป็นที่อยู่ของเรา นี่นานหลายแสนกัป ที่เรากลับจะกลับมาเกิดเป็นคนได้ ถ้าเรามีความพอใจก็จงสร้างความเลวอย่างนั้นไว้เป็นปกติ สังคมแห่งคนดีเขาไม่ยอมรับสักวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็คงจะไล่เราออกไปจากสังคมนั้น เพราะไม่มีใครเขาปรารถนา นอกจากเขาจะไล่เราไปก่อนที่เขาจะไล่เราก็มีแต่ความร้อนใจ ในเมื่อคนบุคคลใดก็ตามเขาพูดถึงความเลวขึ้นมาเมื่อไรเราก็สะเทือนใจเมื่อนั้นคิดว่าเขาด่าเรา แต่ความจริงไม่มีใครเขาด่าเขาก็นามว่าความเลวมันเป็นของไม่ดี เรามีสภาพเป็นวัวสันหลังบะ พอเขาพูดเข้ากระทบนิดก็เข้าใจว่าเขาด่าเรา นี่อารมณ์อย่างนี้มันเป็นความเลวของเรา ความเลวนี้จะนำเราลงนรกก็ต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าจะมาเป็นคนที่มีสติ สัมปชัญญะประกอบไปสัมมาอาชีวะสัมมาทิฏฐิเป็นของยาก น่าเสียดายกาลเวลาที่เราพยายามทำความดีเข้ามาเกิดเป็นคน นี่จงประนามตนไว้เป็นปกติ อย่าชมตัวเอง แล้วก็จงรู้ตัวเอง รู้ตัวไว้เสมอ ว่าเราเลวอยู่เสมอ เราจะระมัดระวังความเลวไม่ให้เกิดขึ้นจะทำลายมันเสียจะทรงไว้แต่ความดี จุดแห่งพระอนาคามีก็คุมจิตไว้ว่าเราจะไม่เห็นว่ารูปใดๆเป็นของสวย ไม่มีความรู้สึกว่าเสียงใดๆมีความไพเราะจับใจจนลืมไม่ลง จะไม่ติดใจอยู่ในกลิ่นใดๆเห็นว่าสภาพมันสลายตัวง่าย จะไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรสเพราะรสไม่มีความหมายผ่านลิ้นแล้วก็หายไป จะไม่มีความต้องการสัมผัสใดๆในระหว่างเพศเพราะร่างกายของแต่ละคนสกปรกเราไม่ต้องการ เพราะร่างกายทุกร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมีสภาพเหมือนถุงใส่อุจจาระ และถุงมันก็บางแสนบาง กลิ่นไอความซึมซาบของอุจจาระมันซึมออกมานอกถุง แสดงว่าเป็นสิ่งน่ารังเกียจตัดอารมณ์นี้เสียได้โดยอำนาจสมถะ คือกายคตาสติและอสุภกรรมฐาน แล้วตัดอารมณ์มีความต้องการเช่นด้วยสกายทิฏฐิที่ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา มันเป็นเรือนอาศัยของจิตชั่วคราวเท่านั้นชำระจิตให้ผ่องใส ถ้าจิตใจของเรารักษาอารมณ์อย่างนี้ได้เป็นเอกคตารมณ์โดยไม่ต้องระวัง และรักษาอารมณ์ความโกรธความพยาบาทความไม่พอใจในถ้อยคำใดๆที่เกิดขึ้นกับเราโดยมีจิตมีความสุข รับฟังคำสรรเสริญก็ไม่สนใจ รับฟังคำนินทาว่าร้ายเสียดสีก็ไม่สนใจ อารมณ์สบายมีความสุขมีศีลบริสุทธิ์ มีความเคารพในพระรัตนตรัย มีกำลังใจไม่ติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลง ที่เป็นอารมณ์หยาบ มีกำลังใจไม่สนใจกับรูปโสมนมผันไม่มีความพอใจในระหว่างเพศ จิตใจของเราไม่หาเหตุในการกระทบจิตคือไม่มีความหวั่นไหวเป็นสังขารุเปกขาญาณ คือมีความวางเฉยเป็นปกติอย่างนี้ ต้องถือว่าเป็นปกติไม่ใช่ขณะใดขณะหนึ่งมันเกิดขึ้น เมื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลที่ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็นิพพานบนนั้น อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ธรรมใดที่เพิ่งกล่าวต่อไปก็หมดเวลาเสียแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณา ตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมด